ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
เอไหมครับเอทางนี้ลูกทางกลางเนี่ย บี
วิชาออกมา 349 ได้เลยครับ
น้ำหนักหายไปครึ่งโล น้ำหนักหายไปครึ่งโลอะ อบตามนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ธัมมังโนภควโตสาวกสังโฆ สาธุมยะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร
ฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสร
มะดีสิกขาปะทังส ทิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาต
ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนักศึกษา ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม และมีกิจกรรมดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 ดีในการสำเร็จ การศึกษาของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งพิธีมอบประกาศนียบัตรประจำปีนี้ มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 591 คน ดังนี้ อุตสาหกรรมจำนวน 73 คน 9 สาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์จำนวน 33 คน 10 สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์จำนวน 9 คน 11 สาขาเทคนิคควบคุม
นายบุญฤทธิ์ร่วมสโมสร แผนกวิชา เทคนิคการผลิตนาง
โน เอ วังต
แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นายจักรพัฒน์
นิสุปทา
แผ
นานิกโต
นกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สาวสุปัญญามาพระยืน
ปทวิโภคะเร
เรียนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคให้กับนักเรียนนักศึกษา ผู้มีผลงานร่วมกิจกรรมดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 ดังรายนามต่อไปนี้ แผนกวิชาเทคนิคโลหะ นายสุพจน์แป้นจันทร์ แผนกวิชาไฟฟ้า นายนิรัตติชัยติสัย วิบูลย์ชัยกุล ซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง นายศิลวิทย์บัวหลวง แผนกวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง นายภูริทัศน์สุขสมบุญ แผนกวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง นางสาวชยานิต รักษาจิต
กตวะ
นายชนินตั้งเกียรติอุดม
กิเลสย
นายณัฐนราธรสอนสุวรรณ
วิชโยโหหิชยาสุชยมัง
ช่างยนต์
สุมังคลังสุปะ
นายธนบัตรวงชมพู
โนสุโมโห ตา ยกัมมังวาจา
นายณภัทร
เทปทักขิเนชยันตัว
นายปุณพัฒน์เหมือนลักษณ์
เรสักยานังนันทิวัฒ
นายพานุวัฒน์เอี่ยมสะอาด
วังวิชโยโห ชยาสุชยามจาริสุปทักขินัง
นายยศกรไตรภูมิ นายภัทรากรวงจันทร์
โตจะสุวิตังพระมจาริสุปทัก
นายไกรวิทย์เลภา นายจักรพันธ์แก้วสุทอง นายชินกิจสมสมัย นายธนกรบุภา นายอนุชาดอนเสถียร
นายทิติและสานนท์
วิชโยโห ชยสุ
นายณภัทรวิโรจน์
อปราทิตปันลัง สีเส
นายนัชชาสมานเชษฐ์
เกสาสพุทธมังคะเลอป
นางสาวกันติการ นายกันชัยจันทรเนตร นายธิตินันท์ ภาวะพงศ์ นายจักรพัฒน์มากวงศ์ นางสาวภัทรวดีปัญญาสุข
นายธงชัยมีสมบัติ นายธนิรัตน์อยู่พุ่มพลึก นายธีรพัฒน์ไพศรี
นายเจษฎาทองมูล นายเฉลิมชัยสอนดี นายพิคเรศ เลหะพิชาชัย นายโพตวัฒน์กระแสวุฒิ เอากนกวันแก่นจันทร์
ยาตน ต่อหน้าที่ประชุม พร้อมกันณที่นี้ว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเทิดทูนชาติ พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาถาวร ของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตน เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม และใฝ่หาความรู้ เพื่อพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์ แห่งประกาศนียบัตรนี้ และยึดมั่นในจรรยาบรรณ ของวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติ ศักดิ์และศรีแห่งสถาบันนี้สืบไป
ตามที่ทุกคนมุ่งหวังไว้ อย่างน้อยก็เป็นการสร้างกำลังใจ ให้เราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไป นักเรียนนักศึกษาทุกคน ล้วนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในศาสตร์วิชาต่างๆเป็นที่ยอมรับจากวงการธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นอย่างดี ในด้านความรู้ความสามารถ ทักษะวิชาชีพ ความคิดสร้างสรรค์ บางคนจบไปแล้วประกอบธุรกิจของตนเอง และบางคนศึกษาต่อ ซึ่งไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม ขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกคน พึงตระหนักถึงความสำเร็จ ที่ควรค่าที่น่าภาคภูมิใจในวันนี้ พิธีภาษาทุกคน เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูเป็นลูกที่ดีของบิดามารดา จึงทำให้สามารถสำเร็จการศึกษาได้ สมตามความมุ่งหวัง ความสำเร็จของทุกคน คือความภาคภูมิใจของครอบครัว และคุณครู ซึ่งความสำเร็จในวันนี้เป็นเพียงความสำเร็จระดับหนึ่ง นักเรียนนักศึกษา ที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาทุกคน ทุกรุ่น เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ดิฉันในนามของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานในครั้งนี้ศึกษาทุกคน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน โดยนำความรู้และความสามารถที่ได้เรียนมา ไปพัฒนาตนเองและภารกิจการงาน ให้ประสบผลสำเร็จตามความตั้งใจทุกประการ
สองแถวแรกครับท่าทางลุกครับ เดี๋ยวก็แถวลุกแถวนะ ก็จะมี
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย